ข่าวชุมชนบ้านฉาง สื่อสาระเพื่อชุมชน
อันนี้รถจอดอยู่เฉยๆ ดูดิ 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 ก็ไปดูก็ไปดูดูใต้ท้องก่อนไม่มีครับไม่มี ไปแล้วครับไปลูกเราไปส่ง ใคร
เอาเบรกแตกมันโดนรถเราใช่ไหม นู่นเลยนั่นอยู่ตรงหน้าบ้านตรงโน้นนะ ยืนอยู่กันนั่นแหละได้ยินเสียงมันมาอย่างกับรถมรณะเลยอ่ะ มันไม่เบรกแตกมันก็หลับไป
เข้าอยู่แล้วนะรถใหญ่อะ รถใหญ่นะเขาไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
มาตั้งแต่ตรงไหนเจ๊
ห่วงคนเลย ชนมา8-9 คัน8-9 คันทั้งหมดอะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตทั้งหมดนะครับให้ไปอยู่บนฟุตบาททั้งสองฝั่งเลยครับ ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย
ดูคลิป
รถเก๋งอยู่ใต้ท้องรถเลยค่ะ ถ้าเกตใส่คันคงออกมาดูทันอ่ะ
ไปเปล่า ยังไงเนี่ยเจ๊เล่าให้ฟังหน่อยที่ได้ยินอ่ะ
เราอยู่หลังบ้านนึกว่าหลังคาถล่ม
มันเบรกแตกมาตั้ง
นี่นะ
ไป
โยโย โย